สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันแกว่งตัวโดยสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีปรับตัวลงและความตึงเครียดนะคะรอบใหม่ระหว่างสหรัฐและจีน ยังมีปัจจัยหนุนต่อเนื่องนะคะยอดค้าปลีกญี่ปุ่นลด สอง เดือนติดกันเหตุโควิดนะคะฉุดการใช้จ่ายท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งตอกย้ำคาดการณ์ที่ว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นยังคงชะลอตัวก่อนธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะจะปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามสภาทองคำโลกเปิดเผยว่าความต้องการทองคำจากทั่วโลกลดลงในไตรมาสสามสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปี หกสาม เป็นปัจจัยกดดันราคาทองไว้ทองคำอยู่ในช่วงของการปรับฐานลักษณะไซด์เวย์คาดจะแกว่งตัวอีกระยะหนึ่ง ภาพระยะกลางของทองคำยังดูเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นแต่มีการแกว่งตัวของราคาค่อนข้างมากภาพรวมราคาทองคำกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นกลางและยาวได้ทำให้ภาพองค์รวมนะคะยังเป็นทิศทางขาขึ้นโดยมีแนวรับแรกนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์และแนวรับถัดไปนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ดอลลาร์และแนวต้านถัดไปนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท แปดสิบ สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะสรุปรวมราคาของวันที่ ยี่สิบแปด เป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ